เรียบร้อยแล้ว
สิบอกความฝันให้ฟังเนาะ
ครับผม
ในๆก็แอดมินมาแล้ว
อืม
ฝากไปถึง เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เออ
เอฟซี
ผม
ที่ติดตามพ่อเพชรอยู่
อ่า
พ่อเพชรไก่ย่างอยู่ครับโดยผ่านแอดมินอ่าหลายๆท่าน
ครับ
ครับหลายๆ channel ครับ
กำลังดังโอเคพี่น้อง
อ่า ครับ
งูห้าสอบปิ่น
ก็ ฝันล่าสุดนี่ของเอ่อคืนวันพระที่ผ่านมา
อืม
ครับผม
อ่า
โอ้มมักฝันแม่นในมือมันพระ
อื
ครับ
ม
อืม
คือคือคือปกติโดยทั่วไปแล้วก็
ครับ
เอ่อวันพระละมันจะจะฝันแม่น
อืม อืม
อืม
นั่นแหละก็ <coughs> เอ่อตามที่ผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วก็เอ่อก็ให้โชคอยู่ประจำเนาะ
ครับ ทุกงวด
ครับผม
อ่า
เอาเอา
สามสี่งวดสาม
ยังบ่มีพลาด
สี่งวด
สี่งวดติดติดกันแล้ว
ครับยัง
สิงวดติด
เนาะ
บ่มีพลาด
สี่งวดติด
ว่ามัน
อืม
มันงวดที่หาบ่นี่หึ
แม่นครับงวดที่ห้า
อ่า
เนาะ
ครับ
วันที่เท่าไหร่นี่
วันวันนี้
งวด งวดวันที่สิบหก
อ่าครับผม
สิบหก
แม่นครับ
สิบหก
มีนาสองพันห้า
มีนานี่เนาะ
อืม
ร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ครับ
อ่าตามความฝันที่ผมฝันคืนวันพระที่ผ่านมานี่นะ
อืม
ครับผม
คิดว่ารถขั้นดำเนี่ยจะมาให้โชคอีกแล้วล่ะ
โอ้
ไอ้ยา
อ้า
รถรถโชครถหมาอีกแล้ว
ว
เอ่อที่สิมันเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดลบันดาลให้
อืม
ให้ได้เห็น ให้ได้ฮู้รับรู้ล่ะติ
อืม
คือยายเราขี่รถคันดำคันที่อ่าทะเบียนอ่าสามศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
อ่า
ครับผม
คันที่เคยให้โชคมาตลอดเนี่ย
อืม
อ่าสามศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
อืม
แตกสองเทียแล้วพี่น้อง
เอาอย่างสามตัวสองเถื่อ
สาม
บออันสามตัว
สามตัวสองเถี่ยว
โอ้โอ้สามตัวสองเทีย
อ่า
ตัวหนึ่งหันเทียหนึ่ง
อันหกเรื่องเนี่ยตั้งหัก
อ่า
ครับ
หกหกหนึ่ง
แต่ว่าสามตัวแตกนี่
อ่า อ่า
หกหนึ่งระบบเดียวเด้นั่นถือว่าสองตัวเด้
อ่า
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 เออ
ขายสามตัวนี่สองงวดซ้อน
อ่า
สองงวดซ้อนแล้ว
เนี่ย
งวดนี้มาอีกแล้ว
อืม
โอ
มาอีกแล้วพี่
้
ฝัน
น้อง
ครับผม
ฝันฝันฝันเห็นเกี่ยวกับรถคันดำอีกอีกแล้ว
อื ม
ครับ
อ่า ซึ่งเอ่อยายแม่บ้านนี่แหละเราขี่มาในความฝันเนาะ
ครับผม
อืม
ผมก็เลยเอ่อไปรับเล่าตามที่เคยนั่นแหละไอ้ไปเห็นท้ายกับบ้านน่ะมันจะมีปลาดุกอยู่ในปลาดุกอยู่ในในแพ็ค
เออ
อืม
ท้ายรถก็เลยจกเอาเอาเมื่อไปจับเอาจับเอาจับเอาดึงมามันมีปลาดุกอยู่หันห้าตัว
เออ
เออ
โอ้
ฟังดีๆนะพี่น้องฟังดีๆเออ
มีมีปลาดุกห้าตัว อยู่ในแพ็คนั่น
เออ
ที่ดึงออกมา
ครับ
น่ะแล้วที่นี่พ่อดึงเอาปลาแล้วนะผมว่าจะเอาปลาลงลงลงว่างเนาะ
เออ
ครับ
เอ้ยเหลียวไปเห็นงู
อืม
งูไปเกี่ยวป้ายทะเบียนอีกแล้วเด้
โอ้โหบาทนี่
โทษพี่น้องเอ้ย
นี่งูงูไปเกี่ยวอยู่ป้ายทะเบียน
อืม
ครับ
รถรถคันเก่านี่แหละคัน
เออ
เออ
ที่เคยให้โชคนี่แหละ
ครับผม
อ่า
อืม
ครับ โอ้งูหยังมาหลายตัวแท้วะ
เอ๊ะ
ก็
งูจักตัว
ก็ดึงออก
อืม
ไปดึงออก ดึงออก ดึงออก มันออกจากป้ายทะเบียนนะ
อืม
เออ
มาหลายตัวเลยงวดนี่
อ่า มันนับได้ยี่สิบตัว
ป้าโท
ดึงออก ดึงออกนะ
ดึงออกยังไงก็บ่หมด
<laughs> ดึง ดึงนับ
อืม
ดึง ดึง ดึงออกนับ นับได้ยี่สิบตัว
เออวาดโทษ
งูน้อยบ่ฮะ
งูหน่อย
อืม
พัน พันป้ายทะเบียนอยู่
ว่ามันโตโตเคยมาให้โชคบ่
พันเลยเจ้
นั่นล่ะ งูที่เคยให้โชคกันแหละ
วันหนึ่งหันไปไปอยู่ระหว่างเลขสามกับเลขศูนย์
ก็
แมน
อ่า
มันออกสามศูนย์
เอาออกอ่า
อ่า
สามศูนย์หก
อ่า
อ่า
หกศูนย์สามน่ะ
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามเลย
เออ
ครับ อ่างวดงวดที่ผ่านมาเนาะ
เออ ครับ
อืม
มันไปพันอยู่ อ่า อ่า ระหว่างเลขสามกับเลขศูนย์น่ะ
ครับ
มันไปพันอยู่หันน่ะ
เออ
มันก็ออกอหย่าง
ออก
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามเนาะ
มันออกตัวกลับ
อ่าบัดนี้มันพันเต็มป้ายเลยเด้
ไอ้ยะ
โอ้
ดึง ดึงออกทีละตัวทีละตัว
ปาโอ้
นับ นับเลยยี่สิบตัว
พี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
อืม
ยี่สิบตัว
แม่น
ได้นับปานนั้นเลย
แม่น
ได้ฟันอ่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ครับ ก็เที่ยวเองเด้อ
อืม
อ่า
ปลาดุกไปยังกับว่าว่าเรื่องปลาดุก
ปลาดุกมีห้าตัวปลาดุกตาย
ปลาดุกตาย
อยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
อืม
ผมดึงออกมาผมก็มากำดึงกำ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 ออก
อ๋อก่อนเสียงงูพันเกี่ยวทะเบียนรถน่ะ
แม่น
เห็นปลาดุกตาย
ครับ
เห็นปลาดุกตายก่อน
อ่า แล้วก็เลยจับลงมาว่าสิเอามาว่างขี้ดินนั่นล่ะ
เออ
มันเหล็กล่างบ่วะเนี่ย
<laughs> ปลาดุกกับมันตายเนี่ย
เออตัว
ปลาดุกตายนี่เลขล่างกันวะ
ปลาดุกตายนี่เล็กลางแล้ว
คน
ลูกหา
มาว่างข้างล่างเนาะ
เอามาว่างสิเออแม่นดีๆเนาะ
ลูกหาตัว
หาตัว
โอ
แม่น้
เอามาว่าง
เขาว่างว่างดินแม่
น่ะแล้วเหลียวไปเห็นป้ายทะเบียนพอดีบาทนี่
เออ
แม่น
กบลงพอดีเจ้
รวมลงพอดี
ท่านนมร่อมนมร่อมอยู่ห่างเลยยี่สิบตัวจี
ก็บ่ฮู้ว่ามันมีจักตัวแต่ว่าดึงออกดึงออกดึงออกมันนับเบิ่งมันได้ยี่สิบตัวพอดี
โอ
อื้ ม
งูหน่อย
อืม
เอาล่ะพี่น้อง
บ่สิมาบ่ทั้งสี่ตัว
ก็ซ้ำซ้ำที่มันเคยมาเกี่ยวนั่นล่ะ
อ
เออ
เอฟ ซี เคยคอมืเมนต์อยู่ได้พี่น้องว่า
ม
อืม
ครับ
ถ้าพ่อเพชรฝันเกี่ยวกับงูนี่ส่วนหลายมันจะแตกแต่ว่า
อืม
อืม
คิดว่าเพิ่นจะมาให้โชคอีกอยู่ล่ะ
ครับผม
ครับ
อืม
เนาะ
อืม
ก็ลองเสี่ยงเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับ
ตามตามความฝันเนาะอันนี้มันคือความฝันเด้
ครับผม
อืม
บ่แม่นเลขคำนวณบ่แม่นเลขอิหยังเด้
อ่า
อืม
บ่แล้วก็บ่ได้อ่าอุปโลก
เออ
อ่า
ใดๆทั้งสิ้น
อืม
เอาฝันยังไงให้ก็บอกของสันเนาะ
เอาไงว่า
เป็นความฝัน
ฝันก็คือฝัน
อืม
ครับ
แต่ว่าบังเอิญฝันแม่นได้พี่น้อง
อ่ะ
บังเอิญเป็นคนฝันแม่นกว่านี้
มันก็
อืม
ฝันเกี่ยวกับรถรถคันที่เคยให้โชค
ครับ
อืม
อีกเนาะเพราะว่ารถบ่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ
อืม
ไปใช้เรารถคันมัน
เออ
ลูกลูกเพิ่นเอาไปแล้ว
เอาไปเสี่ยงแล้วว่าท่าน
เสี่ยงแล้วเอาไปรีแล้ว
ไปเสี่ยงแล้ว
โอ้ยเขาจะเอาไปเสี่ยงอะไรพี่น้อง
เออ เออรถเอาไปเสี่ยงแล้วครับพี่ครับ
รถบ่อยู่แล้ว
เอาออกเอาไปเสียงงวดนี้มันสิออกข้อสี่ตัวพุ่นแล้วบัดนี้
เออ
เออสามตัวบนสองตัวล่างพุ่นแล้ว
สามศูนย์หกหนึ่ง
เออ
เออ
อ่า
จะจะมันสิออกงั้นแล้วเนาะ
อืม
สามศูนย์หกหนึ่ง
เออ
อ่าแต่อย่าลืมนะมันมีงูอยู่ยี่สิบตัวเลย
อ่า
มีงู
ที่
ยี่สิบ
ยี่สิบตัว
ดึงออกอ่า
อ่า
เอามีงูยี่สิบตัว
อืม
อ่า
ปลาตายห้าตัว
แม่นครับ
อ่าสองศูนย์เลยบอก
เออ
ห้าสองศูนย์เหรอ
เออ
ปลาดุกเด้
คือบ่เออ
แม่น
ปลาดุก
ปลาดุกว่าแม่นปลาคอเด้
ปลาดุก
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 เป็นอะไร
ห้าแปดสองแปดห้านะสองแปดห้านะ
แปดห้าศูนย์นั่นแหละ
อ่าตีเอา
ฮะ
แปดห้าศูนย์นั่นแหละปลาดุก
เอา
นั่น
ห้าตัวดิ
แม่น
อืม
ตายดิเห็นบ่เพราะว่าเอาลงมาว่างไว้ที่ดินมันสิมีแค่สองตัวบัดนี้
เอาพ่อเพชรขึ้นมาจากไหน
มือกำ
อืมเออ
มือนี่ก็หา
มือกำปลามือหาเด้
เออ
อ่า
ปลาก็หาตัวเด้
เออ
ครับ
มันหาอยู่แล้ว
อ่า
ห้าห้าแปด
ปลาครับ
อืม
ปลาตายได้ป่ะเนี่ย
เออ
ตาย
แปดเด้ปลา
ปลาแปดศูนย์บ่
อ่า
จัก
ห้าแปดศูนย์
ตีเอาเพราะว่าผมฝันได้สำนี
อืมครับผม
ห้าแปดศูนย์
อ่า
อืม
พันให้ผมอันตีให้อังเทียมันสลับตัวไป
เออ
ลองแอดมินลอง
ให้พี่น้องเอฟซี
ลองลองอ่า
ไปเตียวนะ
เอฟ ซี ลองตีเอาเบิ่ง
อืม
ครับ
อืม
อันไหนผมตี
บริกมาจะป้ายทะเบียนบริกมาป้ายทะเบียนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านป้ายทะเบียนตัวใดก็
<laughs> ฮะ
ป้ายทะเบียนนั่นก็
ให้ให้พ่อเพชรเป็นผู้
อ่าป้ายทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่ง
เออ
เออ
อืม
ให้พ่อเพชรเป็นผู้บอกว่าพ่อเพชร
ครับ
คือ
ว่าสิตีตัวไหนป่าตายเหนียว
คือมักตัวไหน
อืม
เออ
ฮะอืม
อืมอันเจ้เพิ่นฟังบ่เนาะ
มันน่าน่าจะมีหาอยู่แล้ว
เพิ่นลอยฟังอยู่
เออ
กับแปดอยู่แล้ว
เจ้มาตีเนี่ยเจ้
เออ
เนาะ
เราลอยฟังผู้ผู้เป็นเมียก็ลอยจอบฟังได้พี่น้อง
อ่ามีศูนย์นำบ่
ก็จักแล้วว่ามันตายก็สิมีตัวไหนครับว่า
นั่นล่ะ
เอาตัวใด
มันมีศูนย์นำก็น่าจะเป็น
ฮะ
นั่นนั่นเห็นบ่
ห้าสองศูนย์
มาแล้วเสียงตี
อ่า
เสียงตีมากเลยพี่น้อง
เออเสียงเสียง
เอาผู้
ผู้จอบลอย
มาแล้ว
ผู้ผู้ทั้งหนึ่งจอบร้อยฟังสติอยู่พุ่น
เออ
ผู้เพิ่นได้เงินแสนสูงวัดพี่น้อง
เอาง่ายๆว่า ฝันนี้บ่ได้บอกเมียฟังพี่น้อง
เออ
บ่บ่ได้บอก
มามาหูกันอยู่นี่เลยเมียกันจนได้
อ่า
เออ
จอบฟังเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
มันแอบจอบรอยฟังประจำถือประจำแน่นั่น
อ่า อ่า
เออ เพราะว่าฝันแล้วแล้วสิแอดมินมามาแล้วสิบ่บอกนะ
อืม อ่าเอาขอเขียนเลยเพราะว่าเพิ่นสั่งมา
แต่ว่าผมตี
เออมันสั่งมา
ถ้าผมตี
อ่า
อ่า
ห้าแปด
ห้า
อ่า
ห้าแปด
แปด
ห้าแปดด้วย
ผมตีห้าแปด
อืม
อ่า
น่าจะเป็นเลขล่างเลขบนไม่รู้ละ
อ่า
อืม
ฮะ
อ่าอันน่ะ
บัตรทะเบียนรถ
ถ้าเป็นรถกับสามศูนย์หกหนึ่ง
เออ
ให้ เอฟ ซี ไปหมุนเอา
เออไปมูลเหรอ
เพราะว่างูเกี่ยวอยู่หันเบิดแต่ว่ายี่สิบตัวมียี่สิบด้วย
เออ
อ่า
อืม
ยี่สิบก็มีอยู่ในหาสองศูนย์นี่แหละพี่น้อง
เออยี่สิบก็มีแล้ว
อ่าสองศูนย์นี่แหละไปตัดเอา
อืมเออหน่วยเหนือสร้างมาแล้ว
ครับ
เพราะว่าเบื้องบนสร้างอะไรได้พี่น้อง
<laughs>
ผู้จอบจอบฟังได้พี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นเพิ่นบอกคุยเอาไงว่าฝันนี่พ่อเพชรบ่บ่สู่เมียฟัง
เออ
อืม
เออ
บ่บ่บ่
<laughs>
ของ
เราเรามาจอบฟังเลยแล้วก็ตีเอาแล้วว่าแม่นได้พี่น้องเขาตีอะไร
ค่า ค่าฝากค่าฝากแอดมิดเดียวเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจอบลอยฟังเอาดอก
เมื่อวานเนี่ยกัน
อืม
แต่ว่าเลขสี่ตัวนี่ให้ เอฟ ซี ไปตีเอาเนาะ
อ่ะไอ้ประเภทยกไปเบิ่งพี่น้อง
ให้ ให้ไปตีเอา
เดี๋ยว
อ่า
อืม
มาคักๆนี่พ่อเพชรห้าแปดตัวเดียวนี่บ่
หึ
ห้าแปดตัวเดียวนี่บ่
ว้ายในใจมันก็มีอยู่นี่นี่
ห้าสองศูนย์นี่
เลข เลขเก่าที่เคย
ห้าสองศูนย์นี่วงไปรวดไปยังไง
ฝัน ที่เคยฝันต่องวดน่ะ
อืม
เออ
เลขเก่าที่เคยฝันต่องวดนี่มันมันมันอันมันสองหาไหม
อืม อู้บ้านเลขที่ โอ
โอ้
้
เก้าเก้า
แม่นอี
ตรงกับบ้าน
สอง
บ้านเลขที่
เลขที่
หานั่นเออ
เออ
อ่ะ
ที่ต่องวด
อืม ครับผม
อืมพี่น้อง
เอาเดี๋ยวจะให้พ่อเพชร
ยกขึ้นเบิ่งครับพี่น้อง
โยกเบิ่งครับพี่ครับ
พี่น้องครับผมขอให้เฮงๆปังๆคร
อ่าแค่นแค่นโค้งสุดัท้ายบ่หลายตัวครับพี่ครับผม
บ
อืม
หย่อลงมา
นะ
พี่น้อง
ฝากไว้ยักตัวนะ
นะอีกอันตัวไหนมา
ส่วน
ตัวได้ล่ะ
อืมฝากไว้ตัวตัวที่ต่องวดไว้นะ
ตัวไหนนะต้องวัน
ห้าสองศูนย์
ก็นี่ดิห้าสองศูนย์
นี่
โอ้บ่แม่นไอ้ก็
สองสองห้า
เป้าพีดเก้าสองหา
โอ้
เก้าสอง
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ห้า
ต่องวดไปนั่น
อืม
นั่นล่ะแค่นั้นล่ะ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
อืม
ทุกท่าน
อย่าบัตรที่ลืมบัตรที่
ปล่อยเบิร์ดแม็ก
แม่น
อืม
งวดนี้ปล่อยเบิร์ดแม็กเลยพี่น้อง
ยันยัน ยันยัน เอฟ ซี เพิ่นลืม
อ่ะ เต็มแม็กซ์
ครับผม
อืม
ว้าว
อืม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอรอไว้
เอา
ครับ
นี่ครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี รูปแบบแนวทางพ่อเพชร
เอา
อืม
งวดวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาเห็นบ่
อืม
หยอใส่กันโค้งสุดท้ายฟันดังปัดเลยพี่น้อง
เอา
อืม
เอาเสียงดวงเบิ่งเด้อครับเด้อ
ว่าเป็นแอวลัดปัดตะ
เอฟซี ทุกท่าน
อ่ะยังบ่ทันได้นั่นได้ครับเดี๋ยวขอจะเวลาจักหน่อย
เอา เอาบ่ ยังไม่พร้อมบ่
อืม
บ่บ่พร้อมจักมือ
เออ
คืองักอยู่
ว่าพวกเราลูกค้ามาซื้อตำฮุงแล้ว
ทะเบียนรถก็จะมีสามศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
ถ่ายอยู่หันเด้อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อครับเด้อ
เออ
ลูกค้าถ่ายอยู่หันเด้อครับเด้อ
ลูกค้า แป๊บนึง
แล้วก็แนวทางที่แม่บ้านเพิ่นตีออกมาจอฟังเมื่อ
เออ
ครับครับ
กี้ก็ได้ห้าสองศูนย์
อ่าเพิ่นมักส่วนตัว
แม่นแล้วก็เลข
ผู้นี้เพิ่นได้เงินแสนทุกงวด
แม่น
นี่ละผู้เพิ่นตีหาสองศูนย์นี่พี่น้อง
อืม โอ้ครับผมอืม
แล้วก็ ที่พ่อเพชรเพิ่นมากก็คือห้าแปดและ
อืม
ทิมบ่ได้ก็คือเลขตัวเก่าพี่น้อง เอฟซี ฝันนี่จะ
อืม
อย่าลืมเด้อสี่งวดต่อแล้วเด้อ
ตองหัวเนาะ
อ
งวดที่หา
ในงวดที่
ืม
นี่เด้อ
ห้า
อ่างวดนี้งวดที่ห้าเนาะ
ครับ
ฝากตอนไปพี่น้องเอฟซีครับผม
งวดที่ห้าก็ลองเสี่ยงดวงดูนะครับ
ครับผม